คร
สวัสดีค่ะ
ับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Papa Mee'
Mama Fang Channel ค่ะ
Channel ครับ
หลังจากที่เราเริ่มโพสต์รูปลูกไปใช่ไหมคนก็เริ่มสงสัยว่า เฮ้ย แฝดทำยังไง
เออจริงๆมันไม่ใช่แฝดธรรมชาติหรอกครับเราใช้เทคโนโลยีการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์สมัยปัจจุบันเข้าช่วยครับ
ใช่เราใช้ ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราก็เลยเป็นวันดีเลิกดีเราก็เลยตั้งใจว่าเราจะรวบรวม ข้อ ต่างๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังทั้งหมดกี่ข้อคะป๊าป๊า
8ข้อทั้งหมดประมาณ8 ข้อเป็นข้อที่ผ่านการประสบการณ์จริงของพวกเราในการเตรียมตัวก่อนทำ
ใช่ ใช่ค่ะ
เด็กหลอดแก้วเนาะ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ
เด็กหลอดแก้วคืออะไร
ใช่
ค่ะ เด็กหลอดแก้วนะคะก็คือเป็นการปฏิสนธิภายนอกร่างกายนะคะ แล้วพอเราได้ไข่แล้วก็ได้เชื้อของคุณพ่อใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาผสมกันข้างนอก จากนั้นเราก็จะฉีดเข้าร่างกาย คราวนี้ตอนที่ผสมเนี่ยมันก็จะมี2แบบ ก็คือถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า ICSI กับ IVF ใช่ไหมคะ ICSI เนี่ยก็คือจะเป็นการคัดเลือกอสุจิ นักวิทยาศาสตร์นะคะ จะคัดเลือกอสุจิตัวที่ดีที่สุด
อื ม
ดึงมา1ตัวนะคะ ดูดมา1ตัวแล้วก็ฉีดเข้าไปในไข่เลย แล้วก็เลี้ยง
อ๋อและ IVF ต่างกันไง
IVF นี่คือเหมือนจะเป็นแบบว่าเอาไข่มาวางไว้ในถาด แล้วก็ให้อสุจิรายล้อ
หมายความว่าเอาไข่มาวางเสร็จแล้วเราก็เอาอสุจิหนึ่งประมาณหนึ่งหยดโปะลงไป
มไข่ ใช่ คราวนี้ก็คือเราก็คราวนี้ก็ให้อสุจิเป็นคนเจาะไข่เอง
อ๋อ
ข้อดีข้อเสียของ2อันนี้มันก็ มีรายละเอียดปลีกย่อยนะไว้เราค่อยมาเล่าให้ฟัง
โอเคโอเคครับต่อไป
ดีกว่า เนาะ โอเค ต่อไปข้อที่2คืออะไรคะป๊า
ข้อที่สองคือ
เอกสารที่ต้องเตรียม
เอกสารนะเอกสารที่ต้องเตรียม
ที่สำคัญเลยดอกจันตัวโตๆคืออะไรคะ
สำคัญดอกจัน ทะเบียนสมรสครับ
ใช่ทะเบียนสมรสนะคะ ไม่ว่าคุณจะแต่งงานมานานแล้วไม่ได้จดหรือว่าเพิ่งจดหรือว่าอะไรก็ตามแต่ขอให้มีสำเนาทะเบียนสมรสไปยื่น ไม่ว่าคุณจะทำ IUI หรือว่า ICSI IVF อะไรอย่างนี้ ทั้งหมดทั้งมวลต้องใช้ทะเบียนสมรสทั้งหมดนะคะ IUI คืออะไร
IUI คือการฉีดเชื้อเข้าไปในช่องคลอดของผู้หญิงครับ
ใช่เพื่อย่นระยะทางในการที่เชื้อแล้วก็ไข่จะเจอกัน คือเราไม่ต้องให้ เชื้อพยายามตั้งแต่ปากทาง คือเราช่วยเขาเลยค่ะ ประเคนให้ไปในช่องคลอดเลย ก็นี่ก็จะเป็นการเลียนแบบธรรมชาติที่สุด
ก็คือ IUI เนี่ยจริงๆแล้วก็คือเทคโนโลยีเจริญพันธุ์อีกอย่างหนึ่งแต่ยังไม่นับเป็นเด็กหลอดแก้ว
ใช่ใช่ใช่
เนาะเพราะว่ามีการปฏิสนธิการ
ใช่
กันภายในของร่างกาย
คือเป็นการคล้าย
คล้ายธรรมชาติมากที่สุด
ธรรมชาติมากที่สุดใช่
โอเค
ค่ะ แล้วก็ อีกข้อนึงนะคะที่เราจะแอบดอกจันเล็กๆไว้ก็คือ ถ้าสมมติว่าเราไปหาคุณหมอ แล้ว คุณหมอถามว่าแต่งงานมานานแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ย ตามหลักแล้วก็คือเราจะนับ ผู้ป่วย ที่นับว่าเป็นมีปัญหาเรื่องมีบุตรยากที่อายุต่ำกว่า 35 ปีนะคะ
อืม
ก็คือพวกนี้เราจะนับว่าคนที่แต่งงานกันมาแล้ว 2 ปีไม่ได้มีการคุมกำเนิดร่างกายแข็งแรงไม่มี ปัญหาตรวจสุขภาพตรวจภายในแล้วทุกอย่างปกติสมบูรณ์เนี่ย แล้วไม่มีลูก 2 ปีเนี่ยเขาจะนับว่าเป็นผู้ป่วยมีบุตรยากเขาถึงจะพิจารณา ให้ทำเนาะอันนี้ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเนาะเขาถึงจะพิจารณาให้ทำ
อืม
IUI ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็จะให้ทำ ICSI IVF อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าแบบ ถ้าอายุมากกว่า 35 ปีระยะเวลาก็ไม่ต้องถึง 2 ปีคือคุณอาจจะแต่งงาน 6 เดือน 1 ปีเงี้ยหมอเขาอาจจะพิจารณาให้ทำได้เลยเนาะยังไงก็คือถ้าสมมติว่าจะไปหาคุณหมอแล้วก็บอกว่าเราแต่งงานมากกว่า 2 ปีมันก็จะง่ายนิดนึง
อืมก็
ใช่
งั้นก็แสดงว่า ถ้าอายุ35ปีนี้เราสามารถขอคุณหมอท่านเขาทำเด็กหลอดแก้วเลยได้ไหมเราไม่ต้องทำ IUI ได้ไหม
อันนี้ต้องแล้วแต่การพิจารณาของคุณหมอแต่ละคนค่ะบางทีเขาอาจจะมี step ถ้าโรงพยาบาลรัฐอะค่ะมันก็จะราคาถูกค่าใช้จ่ายจะถูกกว่าแต่ก็เขาก็จะมี
อ๋อ โอเค
step เยอะกว่าโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าคลินิกมันอาจจะต้องเป็น step step ก่อนแบบเราต้องรักษานี้ก่อนอันนี้อันนี้นี่ก่อนไปจนไปถึงหลอดแก้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เคยป้าเคยได้ยินมาว่า ก่อนที่คุณหมอบางท่านจะยอมให้ทำเด็กหลอดแก้วไม่ว่าจะเป็น
ใช่
IVF หรือ ICSI เนี่ยเขาก็จะให้ทำ
ใช่ค่ะ
IUI ก่อนตั้ง6รอบเลยนะ
ใช่เพราะว่ามันมี
อ่า
งานวิจัยมาว่า อัตราความสำเร็จอะค่ะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึง รอบที่6ถ้ามากกว่ารอบที่6 นี่คือจะคงที่แล้วดังนั้นคือ
อืม
คนที่จะพยายามทำ IUI อะก็คือทำได้มากสุด6รอบเท่านั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เหมาะแล้วแต่ว่าสำหรับมาม่ามาคิดว่า แค่2รอบถ้ามันไม่ได้ก็คือมันไม่ควรอันนี้แล้วก็แล้ว
แล้วมันแล้วแต่แต่ละคนเพราะว่า
แต่ครอบครัว พิจารณาเลย
อย่างตอนนั้นของพวกที่พวกเราทำเนี่ยก็คือเราทำกับคลินิกหมอที่แถวแถวบ้านเนาะสองรอบ
ใช่ 2 รอบ
พอสองรอบนี้ไม่ติดเราก็เลยตัดสินใจอ่ะเราลองทำเด็กหลอดแก้วกันแล้วตอนนั้นเราก็เลยไปที่ศิริราชนะครับแล้วก็ตอนนั้นอ่ะในการ
ใช่เป็นหลอดแก้วดีกว่า
เข้าสู่กระบวนการของเด็กหลอดแก้วอ่ะมันก็จะมีเอกสารอีกมากมายที่ต้องเตรียมเช่นใบตรวจเลือดหรืออะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเราไปพูดกันในข้อ3เลยนะครับ
นู่นนี่นั่น ต่อไป
ต่อไปข้อ 3
ข้อ 3ค่ะก็คือ
เอกสารการตรวจเลือด
ใช่เอามาพูดของ
คือข้อนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถเตรียมไปได้ก่อนเราจะสามารถประหยัดเวลา
ร่นระยะเวลาได้
ล่นระยะเวลาในการจะเริ่มกระบวนการของทางโรงพยาบาลได้ประมาณ1-2เดือนเลย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ขึ้นกับ1-2รอบเดือนเลยแล้วแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณหมอที่เราจะไปทำด้วยนะคะว่าเขาจะรับเอกสารเราไหมแต่ว่าที่เราไปทำมา2-3ที่นี่คือเขารับเอกสารข้างนอกหมดเลยเพราะว่า เขาคนไข้คงเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาดูอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีตรวจเพิ่มนิดหน่อยในโรงพยาบาลในคลินิกเนาะ
อืม
โอเคเรามาดูของมาม่าก่อนเนาะของผู้หญิงเนี่ยที่จะต้องตรวจนะคะคือค่าความเข้มข้นของเลือดนะคะพวก CBC อย่างนี้เนาะสองก็จะเป็นการตรวจเลือดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็จะมีพวกซิฟิลิสเอดส์แล้วก็ไวรัสตับอักเสบบี นะคะแล้วก็ข้อที่3ก็คือเป็นพวกฮอร์โมนของคุณแม่ที่จะต้องตรวจนะคะก็จะมี LH FSH เนาะแล้วก็โปรแลคติน แล้วก็ E2 พวกนี้จะเป็นฮอร์โมนจากต่อมใต้สมอง แล้วก็ตัวสำคัญอีกอย่างนึงก็คือเป็นตรวจฮอร์โมนจาก รังไข่เราเพื่อที่จะดูว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ว่ารังไข่เรามีไข่เหลือมากน้อยแค่ไหนแบบ ยิ่งอายุเยอะค่ะยิ่งอายุเยอะค่าตัวเนี้ย AMH ตัวเนี้ยเรียกค่า AMH เนาะ
อืมอืม
ค่า AMH ตัวเนี้ยจะยิ่งต่ำดังนั้นถ้าสมมติว่าตัวนี้มันจะมีผลอะไร AMH มันจะเป็นตัวสำคัญที่คุณหมอที่เราจะทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยจะใช้เพื่อพิจารณาฮอร์โมนทั้งหลายเหล่านี้ไว้ดูว่าเราจะต้องใช้ยาที่โดสเท่าไหร่ กี่ unit อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าคนที่ AMH ต่ำเขาก็จะแบบแสดงว่ารังไข่ใกล้จะเสื่อมอะไรเงี้ยเขาจะต้องใช้ยากระตุ้นไข่ที่แบบโดสสูงๆมากแล้วก็ฉีดหลายวันหลายยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ต่อไปของคุณพ่อมีอะไรบ้างคะ
อืม ของป้าตอนนั้นก็ตรวจมี ตรวจความเข้มข้นของเลือดเนาะตรวจ่
ใช
ภาวะการเป็นพาหะทาลัสซีเมีย
ทาลัสซีเมียเออใช่ของคุณแม่ก็ต้องตรวจ
นะแล้วก็มีอะไรซิฟิลิสเอดส์
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
แล้วก็ไวรัสตับอักเสบด้วย
ใช่ไวรัสตับอักเสบบี
อะไรลักษณะนี้ก็คือ เราก็ตรวจไปก่อนก็ได้หรือไม่ก็ตอนที่เราไปติดต่อกับทางเคาน์เตอร์ที่โรงพยาบาลเราก็ถามได้ว่า
อืม
เนี่ยเราจะไปตรวจตรงนี้มาโรงพยาบาลรับของคลินิกนอกที่เราตรวจไหมรับของแลบนอกที่เราตรวจมาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราตรวจแล้วเตรียมไปก่อนบางทีเราก็สามารถล่นเวลาในการเตรียมเอกสาร 1-2รอบเดือนนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ได้ถึง 1-2 รอบเดือนเลย แล้วก็ของพ่อที่ต้องตรวจอีกอย่างคือตรวจน้ำเชื้อ
ตรวจน้ำเชื้อใช่ว่ามีความผิดปกติไหมตรวจน้ำเชื้อในมาตรฐานมันก็จะมีตรวจว่า
ใช่
volume เยอะไหมแล้วก็จำนวนตัวอสุจิใน
อ่า
volume ที่กำหนดอ่ะ
ลักษณะ
เข้มข้นมากพอไหมมีลักษณะที่ผิดปกติ
ใช่ ใช่ผิดปกติต้องเป็นยังไงคะ
เยอะมากน้อยขนาดไหน
ผิดปกติต้องเป็นยังไง
ผิดปกติก็จะมีพวกสองหัว
อืม
บางอันไม่มีหาง
ใช่พวกนี้
เป็นต้นบางอันหัวไม่สวยหัวไม่เรียบเป็นต้นเนาะ
อืม เออ
แล้วก็ เกณฑ์อีกอันหนึงก็คือการเคลื่อนไหวของตัวอสุจิเพราะว่าอันนี้จะวัดความแข็งแรงของตัวอสุจิว่าสามารถเคลื่อนไหวได้แข็งแรงมากน้อยไหมอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ว่า โอเค
อืม
ค่ะต่อ
ต่อไปข้อ 4
เป็นข้อที่4นะคะข้อที่4ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิตามินอาหารเสริมเราต้องบอกก่อนว่าพวกวิตามินอาหารเสริมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พวกเรากินกันแล้วมันได้ผล
ครับแต่ว่าบางอย่างเอาจริงๆก็
ใช่
อาจจะไม่มี งานวิจัยของแพทย์มารองรับหรือว่าอะไร
แบบ 100%อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีจากหลายๆที่เป็นงานวิจัยของ
100% ครับ บางอย่างหมอก็บอกบางอย่างหมอก็แนะนำแต่หมออีกท่านหนึ่งก็เงียบไม่ได้พูดอะไร
เออ ใช่ใช่บางคนก็บอกว่าไม่มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้ ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่รู้สิ แล้วก็กินแล้วก็เล่าให้ฟัง
คือถ้ามันไม่เป็นภาระกับการเงินมากเกินไปเราก็หามากินกันหมดนั่นแหละ
ใช่ ใช่ใช่เอาของป๊าก่อนป๊ากินอะไรบ้าง
ป๊าป๊ากิน zinc เนาะมี zinc มีโคคิวเทน แล้วก็วิตามินซีครับส่วนโคคิวเทนเนี่ยเน้นนิดนึงว่ามันจะมีหลายเกรดนะ
ใช่
ให้สอบถามเภสัชกรผู้จำหน่ายก็ได้ครับว่าจะกินเกรดไหน
ใช่ใช่มันก็จะมีแบบว่าแบบ ดีไลฟ์มาแล้วเป็นยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าของมานี่จะเยอะหน่อยก็จะมี
อืม
CoQ10 DHEA แล้วก็วิตามินซีโฟลิกเนี่ยต้องกินอยู่ละโฟลิกเนี่ยคือกินมากันเป็นปีนานมากอยู่ละ
อืม
แล้วก็ prenatal มันจะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นวิตามินเสริมที่มันเป็นรวมหลายๆหลายๆตัวกินบำรุงของคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะกินมานานก็ประมาณเนี้ย แล้วก็ ที่เคยกินก็จะมีน้ำมะกรูด
น้ำมะกรูดเห็นมีเคยกินไอ้นี่ด้วยนี่แกนสับปะรดอ่ะ
โอ้แค่แกงสับปะรดเนี่ย ตอนใส่ตัวอ่อน
อ๋อตอนใส่ตัวอ่อนนะยังไม่ใช่ว่าการเตรียมตัวนี้ยังไม่ต้องกิน
ใช่ ยังไม่ถึงไม่ถึงใช่ใช่ใช่ ก็คือกินน้ำมะกรูดก็เขาบอกเนาะเขาบอกจากหลายๆอ่านที่อ่านมาเออเขาบอกว่าแบบเออมันก็จะช่วยทำให้ไข่ดีไข่สวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามอดทนกินมากแต่แบบรสชาติคือแบบคือถ้าใครกินได้คือดีอะแต่ก็ดีมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าเรากินไม่ได้
อ่าโอเค แต่มันคือสภาพมะกรูดมันจะเป็นกรดจัดอยู่แล้วนะเออเวลากินมันก็จะเกิดภาวะกรดเกินในกระเพาะด้วยเนาะ
โอ้แล้วก็แบบเปลือกแล้วก็ขมแล้วก็แบบ กินแล้วอ้วกอ่ะคือ มาก็เลยคิดว่า ถ้ามันจะต้อง <laughs> ทรมานขนาดนี้มันไม่น่าจะ happy แล้วก็เลยหยุดไปไม่กินก็เลยกินเนี่ยโคคิวเทนกิน DHEA เดี๋ยวที่กินต่อเนื่องตลอดวิตามินซี prenatal แล้วก็โฟลิกเนี่ยกินแล้วก็ที่สำคัญคือต้องกินล่วงหน้า3เดือนเพื่อที่ ประสิทธิภาพในการทำให้ไข่สวยงามให้
อ๋อ
อสุจิดีเนี่ย
โอเค
3เดือนหรือ 100วัน
คืออย่างน้อยก็กินสะสมมา
ใช่กินก่อนที่เราจะมี plan มีน้องเพราะว่าหลังจากที่เราประสบการณ์จากตัวเองเนาะก็คือจากสองรอบแรกที่เราทำอ่ะเราก็คือแบบ ก็กินกินไปแล้วก็ไปทำด้วยเราแบบมั่นใจเพราะเราสุขภาพดีทั้งคู่เราไปตรวจทุกอย่างปกติหมดฮอร์โมน
อืมใช่ใช่
ทุกอย่างปกติเราคิดว่าเอ้ยเราคงสุขภาพดีอะไรเงี้ย
แต่ มันก็ไม่มาสักที
เออแต่มันก็ไม่มาสักทีเราก็รอรอรอเออแล้วคราวนี้เราก็เลยแบบ
อืม
เออก็เลยลองกิน3เดือนแล้วคือเราอดทนเลยเรากิน3เดือนจากนั้นเราก็ถึงไปทำอืม
แต่ต้องบอกก่อนว่ามันก็ไม่ได้มีแค่อาหารเสริมให้เราหามากินแค่นั้นนะในระหว่าง3เดือนนี้มันก็มีอีกในข้อถัดๆไป
ใช่ใช่เราทำอะไรอีก ใช่
นะ
ค่ะ
ข้อต่อไปข้อที่ 5
ห้าค่ะข้อที่ห้าก็เป็นเรื่องอะไรคะปะ
การออกกำลังกาย
ใช่การออกกำลังกาย
ตอนนั้นเราออกกำลังกายกันกี่วันนะ
100วัน
100วันเนาะ
3เดือนไงอย่างที่บอกไปข้อที่แล้ว
3เดือนโดยประมาณ 3เดือน อย่างที่บอกข้อที่แล้วคือเราเตรียมร่างกายก่อนเข้ากระบวนการ3เดือน
ใช่ ใช่ที่บอกว่าประสิทธิภาพ ของการออกกำลังกายการกินอาหารเสริมหรือการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ไข่ของเมื่อ3เดือนที่แล้วมันจะเป็นไข่ที่ดีในวันเนี้ยดังนั้น อสุจิเมื่อ3เดือนที่แล้วก็จะเป็นอสุจิที่ดีในวันนี้ดังนั้นถ้าเราเตรียมตัวล่วงหน้าประมาณ100วันอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะได้ไข่ที่ดีแล้วมัน มันได้มันใช่อย่างนั้นจริงๆเพราะเรา
อืม
ก็ทำแล้วมันก็work อ่ะเพราะเราทำมา2รอบคือเราไม่ได้เตรียมตัวอย่างนี้เลยอย่างที่บอกในข้อที่
ใช่ใช่สองรอบแรกเราไม่ได้ลุยเลยเรามั่นใจมาก
ลุยเลยลุยเลยคือออกกำลังกายไปด้วยไปทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ไงเพราะรอบนี้เราเลยแบบไม่ไม่ไม่เราต้องทำก่อน3เดือนจากนั้นเราก็ไปทำมันก็ประสบความสำเร็จ
อืม อืม รอบนี้ก็ประสบความสำเร็จเนาะ
ได้แฝดมา
เดี๋ยวก่อนเราลองมาขยายความในการออกกำลังกายก่อนใช่ไหม
อ่ะใช่ป้าเราทำยังไงกันบ้าง
ตอนนั้นป้าปั่นจักรยานเช้าละครึ่งชั่วโมงเป็นแบบ
อืม
cardio เนาะ cardio ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ใช่ ทำอะไรก็ได้นะจริงๆแล้วขอให้แค่แบบ
ม้าทำอะไร
มา Ring Fit
<laughs> เล่น Ring Fit
ใช่ Ring Fit มันก็จะได้ทั้ง weight ทั้ง cardio อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ถึงแต่คือทำสม่ำเสมอคืออย่างน้อยแบบ
อืม อ่า
คือต้องหาเวลา
ก็พยายามให้มันได้ติดต่อกันให้ได้นานที่สุดเนาะแบบว่า
ใช่ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบวันเนี่ยทำให้มันยาวไปเลยครบ 100วันไปเลยเราอย่าไปทำแบบ
ใช่
วันเว้นวันเว้น2 วันเว้น3 วันแล้วเรานับทีละหนึ่งทีละเออใช่
เราก็ไม่รู้นะว่าถ้าทำอย่างอื่นมันจะดีไหมแต่ว่าเราทำแบบเราติดต่อกัน
ใช่แต่เราทำแบบเนี้ยเราติดต่อกันเลยร้อยวันยิงยาวเลย
ใช่แล้วก็การออกกำลังกายที่สำคัญนะนี่เราขออิงแพทย์จีนเพราะหมอเป็นแพทย์จีนเนาะ ออกตอนเช้าดีกว่าตอนเย็น
อืม อืม
เนาะเพราะตอนเย็นเป็นช่วงเวลาที่ ร่างกายจะต้องเตรียมตัวพักผ่อนแล้วถ้าเราไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้
อืมใช่
ไตหรืออะไรเงี้ยที่ตามแพทย์แผนจีนนะมันก็จะทำให้มันเสื่อมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราออกตอนเช้านี่คือเราแบบ
อ่า แล้วงี้มาแนะนำว่า
refresh ใช่
ตื่นเช้ามาเนี่ยเราล้างหน้า
อืม
แล้วเราควรกินน้ำก่อนออกกำลังกายสักจิบสองจิบไหมหรือว่าเราออกกำลังกายไปเลยแล้วเราก็ค่อยค่อยมา
ใช่ใช่แล้ว ก็จิบจิบหน่อยได้มันแล้วแต่สไตล์บางคน
จิบให้หายกระหายก่อนเสร็จแล้ว
หายก็หายก่อนแล้วก็ไปออกใช่
ออกกำลังกายเสร็จแล้วเราก็ค่อยดื่มน้ำให้
ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการออกกำลังกายของตามแพทย์จีนคือ7 โมงเช้าถึง8 โมงเป็นช่วงเวลา ที่เหมาะกับการขับถ่ายของเสียออกไปอะไรเงี้ยดังนั้นเวลาเหงื่อออกอะไรเงี้ยคือเราแนะนำเนาะเราแนะนำให้ออกตอนเช้าแต่ถ้ามันยุ่งไม่ได้จริงๆก็ตอนเย็นก็ได้แต่ว่า
อืมจริง ตอนเช้าดีกว่า
เออ <laughs> เช้าดีกว่าตามแพทย์แผนจีน
อืม
ตามแพทย์แผนจีนตามประมาณนะแต่ว่าคนอื่นเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นี่เราก็พูดให้ฟังใน
ก็ ลอง manage เวลากันเอาครับว่าอยากได้ยังไงแต่ว่าเพื่อลูกเอาเนาะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองเดี๋ยวมันก็ส่งต่อถึงลูกเองนั่นแหละ
ใช่ใช่ โอเคค่ะ
โอเค
ข้อที่หก
เป็นข้อที่หก
ข้อที่หกของเราคืออะไรคะปะ
ครับ งดกินหวานข้อนี้จำได้เลยเพราะว่างดกินโค้กไปตั้ง6
งดหวานเลยนะจ๊ะ
เดือนเอ้ย100 วัน
ร้อยวันร้อยวันว่าแทบจะลงแดงตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ
ร้อยวันเออ
ที่เราต้องงดหวานเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยพวกของหวานพวกน้ำตาลเนี่ยมันเป็นตัวร้ายในการทำลายเซลล์จากที่เรารู้มาแล้วนะคะมันทำให้เซลล์แก่ลงเห็นไหมเหมือนเวลาที่เราเขาบอกให้ลดน้ำตาลนะอะไรถ้าคนอยากจะแบบอยากสาวอะไรอย่างเงี้ยให้ลดน้ำตาลมันไม่ได้แค่ทำลายเซลล์ทั่วๆไปมันทำลายทุกเซลล์รวมไปถึงเซลล์ไข่ด้วย
อืม ใช่
ใช่
อืม
แล้วก็มันก็มีงานวิจัยจากสหรัฐอเมริกามาเนาะที่เราก็อ่านมาเขาบอกว่า
สถาบันอะไรนะ ASRM อ่า
ASRM ใช่ ASRM นะคะเป็นเขาวิจัยว่า คุณแม่เนี่ยที่ต้องการจะทำ IVF หรือ ICSI เนี่ยนะคะแล้วมีการลดคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวโดยเฉพาะพวกเชิงเดี่ยวก็จะเป็นพวกข้าวไม่ขัดข้าวขัดสีใช่ข้าวขัดสีข้าวขาวๆพวกชาไข่มุกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวขัดสี อืม น้ำโค้กน้ำอัดลม
น้ำโค้กน้ำตาลจากข้าวโพดจากอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
พวกเนี้ยพอเขาลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงแล้วเพิ่มโปรตีนให้มากขึ้นพบว่า อัตราความสำเร็จนะคะที่ตัวอ่อนเนี่ยจะไปถึงระยะ blastocyst ระยะ blastocyst คืออะไรคะปะ
ก็เท่าที่เข้าใจคือ ระยะที่ อสุจิกับไข่เนี่ยผสมกัน
ใช่
แล้ว
โต
มีการเจริญเติบโตมีการแบ่งเซลล์ไปจนถึงวันที่5
ใช่
วันที่5เนี่ยเขาจะนับเป็นบลาสโตซิส
ใช่เป็น day ห้า
ก่อนหน้านั้นเขาเรียกว่าอะไรบ้างอ่ะ
ก็จะมีส่วนมากที่เขาจะใช้ก็จะมีday 3 เนาะ
อ่าเนาะ
day 3 ก็จะเป็นพวก cleavage ก็คือการแบ่งตัวแค่ก็คือการแบ่งตัวของเซลล์ก็จะเป็นจาก1ไป2
อ่า
2ไป4 4ไป8อะไรเงี้ยถ้า cleavage ก็จะอยู่ประมาณ8เซลล์แต่ถ้า blastocyst มันก็จะเริ่มเป็นกลมๆมีขอบมีผนังเซลล์มี
อืม อ๋อ เริ่มเป็น100เซลล์แล้วอ๋อ
เริ่มเยอะเริ่มเยอะมากๆแล้วมันมากกว่า100เซลล์แล้วเออดังนั้น
อ๋อ อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่ที่จะทำ ICSI ทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยเรามุ่งหวังหมอทุกคนมุ่งหวังให้ไปได้ถึงระยะ blastocyst
บลาสโตซิส
เพราะว่า blastocyst เนี่ยมันก็หมายความว่าเซลล์มันโตเติบโตมาได้ระยะหนึ่งแล้วพร้อมที่จะฝังตัวใช่เริ่มจะมุดออกจากผนังเซลล์มุดออกไปแล้วอะไรเงี้ยดังนั้นงานวิจัยที่เขาบอกว่าพอคุณแม่เนี่ยที่ลดคาร์โบไฮเดรตแล้วก็เพิ่มโปรตีนขึ้นมาเนี่ย
อืม
มีความสำเร็จในการที่ตัวอ่อนเนี่ยจะไปถึงระยะ blastocyst หรือ day 5เนี่ยจาก 19% ไปจนถึง
45% เลย
45% นะคะค่อนข้างเยอะเลย
โอ้เยอะมากเลยนะ
ใช่ดังนั้นนะคะเราก็แนะนำเพื่อนๆถ้าตั้งใจจะทำแล้วแบบ
อืม
ไม่อยากเสียเงินเปล่าอ่ะ ขอเวลา100วัน
อืม
ออกกำลังกายเอ่ยกินอาหารเสริมเอ่ยแล้วก็
กินอาหารเสริมเอ่ย งดหวานงดน้ำตาล
งดหวานเอ่ยอย่างน้อย100วันแล้วก็จะไม่ผิดหวังค่ะ
อืม โอเคทำเพื่อลูกเนาะโอเค
ค่ะ
ข้อที่
7
7
ค่ะเป็น option อื่นๆตัวเลือกอื่นๆเนาะ
ตอนนั้นเราทำอะไรบ้างนะ
เราก็ฝังเข็มเนาะเพราะด้วยความที่ฟังเป็นหมอจีนอยู่แล้วเป็นแพทย์จีนอย่างเงี้ยแล้วก็มีฝังเข็ม
อืม ลมยาจำได้ตอนนั้นลมยาให้อืม
มีรมยาใช่ เราก็กินยาจีนใช่แล้วกินล่วงหน้า100วันอย่างที่บอกแล้วเราให้สเกลที่100วันก็คือมันก็เป็นมันมีงานวิจัยมาเหมือนกันนะคะที่แบบว่าเราทำควบคู่กันระหว่างเทคโนโลยีการเจริญพันธุ์ของแผนปัจจุบันร่วมกับแผนจีนเก่าแก่อย่างเงี้ยทำทั้งฝังเข็มลมยาครอบ
กินยาจีนด้วย อืม อืม
แล้วก็กินยาจีนร่วมกับทำคู่กันอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่ม
อืม
อัตราความสำเร็จในการทำเคสที่ยากๆมาไม่น้อยเหมือนกันดังนั้นด้วยความที่เราเป็นหมอเราก็เลย ไม่ลืม
เอาจริงๆในเชิงข้อมูลมันก็มีความสมเหตุสมผลนะเพราะว่าคนจีนเขาค่อนข้างที่จะแบบ คิดมากเรื่องการมีลูกเนาะบางคนก็ประสบปัญหาเรื่องมีลูกยากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ มีบุตรยากใช่ ที่จีนนี่คือเขา
เออ
ไหนๆก็ไหนๆก็เล่าให้ฟังเนาะที่จีนคือเขาค่อนข้างซีเรียสเรื่องการมีบุตรยากมากๆเลยดังนั้นแผนกสูตินารีแผนกมีบุตรยากนี่คนไข้จะเยอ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 ะมากๆแล้วก็ค่าหมอก็จะแพงมากเพราะว่าด้วยความที่คนจีนนะเมื่อก่อนเขามีนโยบายลูกคนเดียวไงป๊า
อืม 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 ใช่คือถ้าไม่มีลูกนี่คือสายตระกูลโดนตัดตรงนั้นเลยนะอืม
ใช่ไหม ใช่ก็คือแบบ คือฉันมาจากหนึ่งคนเธอมาจากหนึ่งคนแล้วคราวนี้ถ้าเธอกับฉันไม่มีลูกด้วยกันอย่างเงี้ยสายมันก็ขาดไปเลยดังนั้นแผนกสูติที่เมืองจีนคือดังมากคือเป็นเรื่องซีเรียสมากดังนั้นก็
ขาดไปเลย อืม
คนก็มารักษาก็เยอะเขาก็จะใช้ควบคู่กันนะคะคู่กับทั้งแผนปัจจุบันแล้วก็แผนจีนควบคู่กันมันก็เพิ่มอัตราความสำเร็จมากขึ้นเหมือนกันนะอืม
อืม อืมก็ดูจากคนไข้ที่มาหา Mama Fang ก็ติดลูกไปหลายคนเหมือน่กันนะอืม
ใช ใช่ใช่เขาก็แบบเขาก็แบบเหมือนเพิ่มอัตราความสำเร็จไป
แต่
ง่ายจากคนที่แบบพยายามมานานอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ที่ติดติดไปนี่ก็ไม่ใช่ว่า กินยาจีนฝังเข็มลมยาแล้วไปทำ IVF ICSI หมดก็ไม่ใช่นะ
ใช่บางทีก็เขาก็
ครึ่งครึ่งหนึ่งนี่ก็ติดตามธรรมชาติเลยเราแค่ปรับสมดุลร่างกายให้เขาประมาณนี้
มาทำอืม ใช่ก็คือ ใช่ใช่เราปรับสมดุลอะไรเงี้ยแต่ว่าของในของตัวเองก็คือเราพยายามหาคำตอบแต่เราก็หาไม่เจอสักทีว่ามันเพราะอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยทำควบคู่กันเราก็ไม่อยากรอเพราะเราก็อายุเยอะขึ้นทุกวันแล้วก็แล้วแต่มันเป็นเงื่อนไขของแต่ละบ้านเนาะ
อืม ทำควบคู่กัน อืม ใช
อย่างของเราเราแต่งงานกันประมาณ5-6
่
เดือนเราก็เริ่มที่จะทำเราไม่รอถึง2 ปีเหมือนกันเพราะเราคิดว่าเออมันอายุมันเยอะขึ้นแล้วก็เซลล์ทุกอย่างอะของวันนี้เดือนนี้กับเดือนที่แล้วอย่างเงี้ย ของเดือนที่แล้วมันก็จะดีกว่าดังนั้น ก็ ก็เลย concern เรื่องเวลาเราก็เลยทำมันให้มันเร็วขึ้น
อืม แต่ว่า100 วันเนี่ยไม่ใช่ว่า 100 วันเราจะฝังเข็ม100 วันเลยอะไรไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่มันก็คือต้องไปปรึกษาหมอจีนอีกที
เอออาจจะต้องปรึกษาหมอจีนว่าช่วงเนี้ยประจำเดือนจะมาแล้วจะฝังเข็มเมื่อไหร่จะลมยาเมื่อไหร่กินยาจีนเมื่อไหร่
อ่าใช่ใช่ อ่าอันเนี้ยเราต้องไปปรึกษาหมอจีนอีกทีว่าควรทำยังไงมันไม่ได้ต้องทำ100
อืม
วันคุณไม่ได้โอ้โหไม่ต้องมาฝังเข็มร้อยวันลมยาร้อยวันนี่ตาย
ใช่โอ้ยไม่งั้นไม่มีเวลาหรอกไม่มีเวลาหรอกอันนั้นก็เยอะเกินไปเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะโอเค
โอเคข้อสุดท้ายข้อที่แปด
ข้อที่เรารอคอยนะคะเพื่อนๆคงอยากจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าค่าใช้จ่ายข้อที่8เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วเท่าไหร่คะป๊า
อืม ครับ ที่เราจ่ายไปจริงๆเรานับรอบที่เราสำเร็จเลยนะคือประมาณ130,000นิดๆไม่รวมค่าเดินทางครับ
อ่ะ ใช่ เดินทาง ใช่ค่ะ
เป็นค่าหัตถการและค่ายาล้วน
ส่วนมากเนี่ยที่แพงอ่ะมันแพงค่ายา
ๆอืม
ใช่คือหมอม้าเนี่ยทำ อย่างที่บอกเนาะว่าเราทำมา3 รอบ2 รอบครึ่งอ่ะ เราเก็บไข่กันมา3 รอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็จริงๆก็คือฮอร์โมนทุกอย่างก็คือมันปกติแต่ว่า มันไม่ค่อยตอบสนองต่อยา
ไม่ค่อยตอบสนองกับยาใช่
ใช่ ก็เก็บไข่ได้ที7ฟองอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดฟองแปดฟองแต่เตียงข้างๆเท่าไหร่นะ
7 ฟอง8 ฟอง 18ฟองอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรเนี่ยฉันทำไมฉันน้อยอย่างงี้อะไรเงี้ยก็คือทุกอย่างดีนะมันเนี่ยมันเงื่อนไขมันเยอะมากแต่ละคนเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าคนนี้ต้องใช้โดสเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยมันต้องลองไปคุยกับคุณหมอคือเราเตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้วแล้วก็
เออ ครับ ใช่ ครับ
ไปตรวจเสร็จแล้วไปคุยกับคุณหมอคราวนี้เขาก็จะตรวจเลือดปุ๊บเขาจะเริ่มปรับยาเขาก็จะปรับยาอะไรให้เรา
ก็มันต้องขยายความอย่างนี้ว่า130,000เนี่ย ค่ายามันไปแล้วประมาณ
70%
70%นะก็อยากจะบอกว่าแต่ละที่โรงพยาบาลแต่ละที่คลินิกเฉพาะทางแต่ละที่เนาะก็จะมีค่ายาค่าหัตถการที่แตกต่างกัน
อืม ใช่ค่ะ
ที่เราทำเนี่ยก็คือทำที่เชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ที่กรุงเทพคลินิก ที่เป็นคลินิกเอกชนอาจจะราคาสูงกว่านี้เพราะว่าอย่างเรื่องการรอคิวก็คงไม่ต้องรอคิวนานเท่าในโรงพยาบาลก็สามารถทำได้เลย
อืมใช่ของเราเป็นภูธรหน่อยก็จะถูกหน่อย อืม ใช่ค่ะ
ค่ายาค่าหมอที่เขาสามารถเรียกค่าตัวได้แพงขึ้นเขาก็จะเรียกไปตามนั้นนะครับ
ใช่ก็ขึ้นกับเพื่อนๆพิจารณานะของเราก็คือเราไปทำทั้งที่เรามีประสบการณ์ทำทั้งที่รัฐบาลก็คือศิริราชเนาะ
อืม ใช่ อืมใช
นอกเวลาทำเป็นคลินิกนอกเวลาจริงๆคลินิกนอกเวลาที่เราทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยก็ราคาพอๆ
่ ราคาไม่ต่างกันเลยและต่างกัน่หลักหมื่นถ้าเอาค่าเดินทางมาเทียบนี่
ใช ใช่ แพงกว่า
ศิริราชน่าจะแพงกว่าด้วยซ้ำไป
ใช่เราอยู่ใช่เราทำที่ศิริราชรอบแรก
อืม
ก็หมดไปเท่าไหร่นะป๊าป๊า
130,000 140,000นี่แหละ
รอบแรกรอบ
แต่ว่ารอบที่สองที่เราทำที่ศิริราชเนี่ยรอบที่
เราหมดไป 150,000
140,000 150,000เรายังไม่ได้ใส่ตัวอ่อนเลยเพราะว่ายามันแพง
ใช่ ยามันแพงก็คือเขาเอาตัวที่แบบ
ยาแพง
dose high แบบ the best ที่สุดในนั้นให้เราแล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยตอบสนองต่อไข่
ใช่ ใช่แต่ว่าด้วยตอนนั้นมันติดโควิดแล้วลอกที่สองเนาะสองเราก็เลยอ่ะไม่ได้เข้าไปสักที
อืม ใช่เราก็เลยได้ หยุดไปไม่ได้เข้าไปก็ไม่ได้เตรียมผนังมดลูกอะไรอย่างเงี้ยสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคราวนี้เราก็มีโอกาสได้ไปทำที่เชียงใหม่ทำที่เชียงใหม่เราก็ได้ทำจนเสร็จสิ้น
อืม อ่า
process
จนตอนนี้ก็ได้มาสองคน
อืม ได้มาสองคนค่ะโอเคตอนนี้22วีคแล้ว
โอเคครับก็ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่าจะไปทำที่ไหนอะไรยังไงเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ละที่ก็มีค่าใช้จ่ายไม่เท่ากันแหละ
ใช่
เงื่อนไขของสุขภาพแต่ละคนด้วยยังไงก็
ใช่อันนี้ก็คือ
ลองพิจารณาดู
เราก็มาเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าอันนี้ขอฝากไปสำหรับ พ่อแม่มือที่อยากจะมีลูกแต่หลังแต่งงานแล้วอยากมีลูกหรือแม้กระทั่งสาวๆเพื่อนๆเราเนี่ยค่ะที่อายุ เริ่มจะไปแตะ35 36กันแล้วอย่างเงี้ย
แล้วบางคนยังไม่มีคู่
ใช่แต่เราก็อยากมีลูกอะไรเราไม่รู้วันหน้าเราจะเป็นยังไงนะคะสามารถไปเก็บไข่ได้คือกระบวนการมันก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเราไม่มีอสุจิมาผสมเฉยๆเนาะแล้วไว้
อืม อืม อืม
คลิปต่อๆไปเราจะมาเล่าให้รายละเอียดให้ฟังเนาะว่าการทำ ICSI เนี่ย
มีกระบวนการยังไงบ้าง
มัน มีกระบวนการยังไงเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มอันนี้คือเป็นการขั้นตอนการเตรียมตัว8 ข้อ
เตรียมแค่การเตรียมตัวเตรียมเอกสารให้เราไม่ต้องเสียเวลาเพิ่มอีก2 เดือน
เออใช่อันนี้คือถ้าเพื่อนๆค่อยๆฟังแล้วก็
เนาะ
list เดี๋ยวถ้ามีอันไหนที่มันแปะหน้าจอได้เดี๋ยวเราจะแปะรายละเอียดฮอร์โมน
เช่น ฮอร์โมนที่ต้องไปตรวจเพิ่มของผู้หญิงแล้วก็รายละเอียดในการตรวจเลือดตรวจอสุจิอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้น
อ่า ใช่
insert ให้ท้ายคลิปครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ขอบคุณ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบเนาะเราหวังว่าคลิปของเราเนี่ยจะเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับโอเค
เป็นประโยชน์ ใช่ค่ะ ถ้ามีข้อสอบถามหรือว่า อะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็
ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับยินดีตอบให้เนาะขอบคุณมากครับบ๊าย่บาย
ค่ะขอบคุณคะ